ด่วนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มกำลังซื้อ คนละครึ่งเตรียม ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้จ่ายทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ก็ติดอัปเดตโครงการคนละครึ่งล่าสุดนะคะ เช็คขั้นตอนการกดรับสิทธิ์ยืนยันตัวตน รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทและข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน รวมไปถึงกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ก็สามารถยืนยันใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยืนยันชัดเจน ล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่ อาจจะต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ก่อนรับเงินเยียวยาเหมือนกับคนละครึ่งเฟสสาม ซึ่งก่อนหน้านี้เช็คขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะ ล่าสุด สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการให้ทางกระทรวงการคลังเร่งรัดโครงการคนละครึ่งเฟสสี่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อช่วยเหลือส่วนลดค่าครองชีพ กระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของกำลังซื้อให้กับพี่น้องประชาชน ให้ขยับขึ้นมาเร็วขึ้น ซึ่งในส่วนของการดำเนินการครั้งนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการเปิดให้กดยืนยันสิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศ สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์กว่า ยี่สิบหก ล้านคนจากทั่วประเทศและคนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นยิ่งใช้ยิ่งได้ หรือว่าคนที่มีความประสงค์จะสมัครลงทะเบียนใหม่ ยกเว้นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาลงทะเบียนไม่ได้นะคะ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พร้อมกันทั่วประเทศ และมีการลงทะเบียนเป็นรายวันไปนะคะ ไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์ในการลงทะเบียน และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า คนที่ยืนยันสิทธิ์ ยี่สิบหก ล้านคน เตรียมความพร้อมใช้จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยค่ะ รวมไปถึงคนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเปราะบางที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชน ก็จะได้รับสิทธิ์ในวงเงินเพิ่มกำลังซื้อเติมเข้าไปในบัตร ที่แน่ๆเลยคนละครึ่งรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มเปราะบางจะได้รับเท่าไหร่ ทางกระทรวงการคลังตั้งไว้ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท วงเงินตรงนี้ยังไม่ชัดเจน ต้องรอทางครม.อนุมัติออกมาก่อนนะคะ รอฟังข่าวดีในเร็วๆนี้ได้เลยค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ